และแล้วก็มาถึงวันที่ทุกคนรอคอยนะครับจากการให้ร่วมสนุกในการโหวต สาวๆจากเมเจอร์โบนะครับก็ปรากฏว่า น้องเอ๋ได้รับการโหวตสูงสุดนะครับ15ท่าน15โหวตที่ร่วมกันโหวตให้เธอวันนี้นะครับใครจะได้รางวัลหมีจาก เมเจอร์โบนะครับสาขานครสวรรค์ต้องมารุ้นกันรายชื่อทั้งหมด15คนเนี่ยอยู่ใน ถ้วยแก้วใบนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาจับรางวัลกันก่อนเลยนะครับรางวัลแรกก็คือผู้ที่ได้รับ ตุ๊กตาหมีตัวนี้นะครับก็จะจับรางวัลโดยผู้จัดการ เมเจอร์โบสาขานครสวรรค์นะครับคุณสรายุทธก็จะให้เกียรติมาร่วมจับรางวัลอ่ะเดี๋ยวให้น้องเอด้วยนะครับน้องเอก็จะมาช่วย ในเรื่องของ การจับรางวัลด้วยเช่นเดียวกันขอเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ นี้จับเป็น ตอนนี้นะครับเป็นรางวัลตุ๊กตาผู้โชคดีที่ได้รับตุ๊กตาตัวนี้นะครับจากการโหวตน้องเอ๋นะครับ15ท่านนะครับนี่คือเดี๋ยวผมจะจับนะครับเอ๋จับ คือก่อนนะครับอันนี้คือเป็นผู้โชคดีที่ได้ตุ๊กตาหมีนะครับ ก็คือได้แก่ นี่ครับ ท่านนี้นะครับที่ได้ตุ๊กตาหมีของเรา ใช้ชื่อในส่วนของ Facebook ว่า ตาอ้วนอิ่มอร่อยนะครับ นะฮะ
ตาอ้วนอิ่มอร่อย
นะครับผมขอ
เป็นผู้ได้รับรางวัล
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ตุ๊กตา ครับก็
แล้วก็ต่อ
ดีใจ
ครับต่อไปนะครับอันนี้คือขอให้เดี๋ยว ได้รับตุ๊กตาหมีตัวนี้ไปนะครับเดี๋ยวต่อไปจะมีของรางวัลปลอบใจอีก5รางวัลนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเอ๋จับนะครับ
รางวัลปลอบใจจะเป็นรางวัล
ครับเป็น คูปองฟรีโบลิ่งนะครับทั้งหมด5รางวัลแล้วก็อาจจะตัวนี้คือจะฝากพี่เอไว้นะครับในส่วนของ5รางวัลเดี๋ยวให้น้องเอจับให้นะครับทั้งหมด5 รางวัล5 ท่านนะครับ
จะให้น้องเอ๋จับให้เลย5 ท่าน ท่านแรกที่จะได้รางวัลปลอบใจ ได้แก่
มาให้พี่เอดู
คุณดวงฤดีนะคะ
ดวงฤดี
หนึ่งท่าน
นะครับคุณดวงฤดีท่านแรก
ไว้อย่างนี้เลยท่านที่สอง
วันนิสา
คุณวันนิสานะครับท่านที่สอง รางวัลปลอบใจท่านที่สาม
คนนอกสายตา
คนนอกสายตานะครับได้รางวัลที่สาม ท่านที่สี่ที่จะได้รับรางวัลได้แก่
สวรรยา
คุณสวรรยา
คำลือ
ท่านสุดท้ายนะครับ
ท่านสุดท้าย
มินลดา
คุณมิลดา นะครับนี่คือ5ท่านที่ได้รับรางวัลปลอบใจนะครับ อ้าวสุดท้ายนี้ ถามน้องเอ๋นิดนึงนะครับอยากจะขอบคุณอะไรกับ15ท่านที่โหวตให้
ขอบคุณทุกท่านที่โหวตให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆอย่างหนึ่งจาก เมเจอร์โบ นะครับร่วมกับ We Love Radio ให้คุณได้ร่วมสุขกันแบบนี้และในโอกาสหน้าก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับมอบให้กับ เพื่อนๆใน Facebook ของ We Love Radio ด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยมาโยนโบลิ่งนะครับมาร้องคาราโอเกะเนี่ยก็อยากให้คุณได้ลองมาใช้บริการกันดูนอกจากนี้ยังมีส่วนของอาหารด้วยรับรองว่าที่นี่น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งที่ทำให้คุณมีความสุขกับการได้มาใช้บริการวันนี้ขอบคุณ เมเจอร์โบนะครับขอบคุณผู้จัดการสรายุทธด้วยที่ ร่วมมอบของรางวัลให้กับเพื่อนๆใน Facebook ของ We Love Radio ก็คิดว่าโอกาสหน้าคงจะได้มีเกมสุขๆอะไรมาเล่นกับเพื่อนๆอีกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ